สวัสดีค่ะ เจอกับชนีทาลูด วันนี้ขอนำเสนอเมนูที่ทำให้คิดถึงความหลังเมื่อครั้งวัยเด็กค่ะ สมัยที่ยังเก็บน้ำยางจ้างค่ะทุกคน เมนูนั้นก็คือ ยำปลากระป๋องค่ะ เมนูที่บรรพบุรุษจัดสรรนะคะ ที่กินกี่ครั้งก็ยังติดใจค่ะอ่ะว่าแล้วเราก็ไปค่ะ วันนี้จัดไปนะคะยำสองกระป๋องค่ะ เทน้องใส่จาน ว้าย ความอลังการใช้ได้ค่ะ อุ่นน้องให้ไว ซัดเข้าไปในตู้ไมโครเวฟเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาหั่นพริกเขียวแดงค่ะ หอมแดงให้ไวค่ะ ต้นหอมตะไคร้ ตามด้วยสไลด์ใบมะกรูดค่ะ เสียงดัง อ่ะ ปลากระป๋องที่เราอุ่นไว้นะคะ ตอนนี้ก็อุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมนำไปยำค่ะ ทุกอย่างที่หั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปในบันดลเลยค่ะ แต่อะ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 อย่าเพิ่งคนนะคะ บีบน้ำมะนาวลงไปก่อน เพิ่มความแซ่บเพิ่มความนัวค่ะ ผงชูรสก็ต้องมี ส่วนผงรสดีไม่ต้องมาแล้วค่ะ ว่าแล้วอย่าช้าค่ะ คนสิคะรออะไร หน้าตาดูดีนะคะ ดีกรีอาหารภัตตาคารนะคะเนี่ย ไหนมีใครเคยลองทาน ลองวิจารณ์หรือเขียนเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เมนูยำปลากระป๋องค่ะ นี่ค่ะ ก่อนที่ชะนีจะไปกินนะคะ ก็จัดโปรตีนแล้วก็พรีไบโอบายโบตาบีก่อนเลยค่ะ มื้อนี้จัดหนักมาก นี่ค่ะ มาค่ะ เราจะเอายำปลากระป๋องนะคะ ราดลงไปบนข้าวสวยแบบนี้เลยค่ะ สูตรการทานของชะนีนะคะ ชะนีก็จะผสมคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันก่อนค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย เป็นข้าวยำปลากระป๋องเลยค่ะ บอกเลยนะคะ เมนูนี้กินกี่ทีก็อร่อยค่ะ แนะนำลองทำตามกันดูนะทุกคน เมนูยำปลากระป๋องมาชิมกัน นี่บอกเลยว่ากินกี่ครั้งก็ยังฟินเหมือนเดิมนะคะ นี่ วันนี้ชะนีก็ต้องขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน วันนี้บ๊ายบายค่ะ